Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราก็จะมีนะครับ สำหรับการกู้เงินด่วนยืมเงินด่วนสำหรับ แรงงานนอกระบบนะครับกระทรวงแรงงานปล่อยกู้เงิน 50,000 บาทสำหรับบุคคลหรือกู้เงิน 300,000 บาทสำหรับกลุ่มบุคคลดอกเบี้ย 0% นาน 12 งวดช่วยเหลือผู้รับงานไปทำที่บ้านในกองทุนผู้รับงานไปทำที่บ้านนะครับยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2565 นี้นะครับ ลงทะเบียนสินเชื่อฉุกเฉินธกส.กู้เงินด่วน 50,000 บาทผ่านโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินนะครับ ในปี 2564 นะครับ ทับ 2565 นะครับท่านผู้ชม กระทรวงแรงงานได้อนุมัติวงเงินกู้ยืมจำนวน5 ล้านบาทนะครับ พร้อมมาตรการลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ0%ต่อปีจากเดิม3% ในงวดที่1ถึง12ต่อเนื่องเป็นปีที่3นะครับ เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนสำหรับแรงงานนอกระบบที่เป็นผู้รับงานกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านนะครับสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนถูกกฎหมายนะครับบรรเทาความเดือดร้อนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ กู้เงินแรงงานนอกระบบรับงานไปทำที่บ้านคืออะไรกองทุนผู้รับงานไปทำที่บ้านนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับ ให้กลุ่มผู้รับงานทำที่บ้านกู้ยืมได้นะครับเพื่อไปซื้อวัตถุดิบหรืออุปกรณ์ในการผลิตหรือให้ขยายการผลิตนั่นเองนะครับ ทีนี้คุณสมบัติของผู้กู้นะครับ 1จะต้องเป็นผู้รับงานไปทำที่บ้านจดทะเบียนไว้กับกรมการจัดหางานนะครับ 2มีผลการดำเนินการและมีรายได้จากการรับงานไปทำที่บ้านหรือมีหลักฐานการรับงานไปทำที่บ้านจากผู้จ้างงานนะครับ 3เปิดให้กู้ทั้งประเภทบุคคลและกลุ่มบุคคลนะครับ เงื่อนไขประเภทบุคคลนะครับต้องมีทรัพย์สินหรือเงินทุนไม่น้อยกว่า 5,000 บาทต้องมีผู้นำกลุ่มและสมาชิกกลุ่มกู้ร่วมกันไม่น้อยกว่า 5 คนนะครับมีทรัพย์สินหรือเงินทุนในการดำเนินกิจการของกลุ่มรวมกันไม่น้อยกว่า 10,000 บาทนะครับ ทีนี้มาดูเงื่อนไขกลุ่มบุคคลกันนะครับ 1เลยนะครับประเภทกลุ่มบุคคลจะต้องมีผู้นำกลุ่มนะครับก็กล่าวไปแล้วว่า แล้วก็มีทรัพย์สินเงินทุนในการดำเนินกิจการครับของกลุ่มรวมกันไม่น้อยกว่า 10,000 บาทนะครับ แล้วก็วงเงินกู้นะครับวงเงินกู้สำหรับบุคคลไม่เกิน 50,000 บาทระยะเวลาชำระคืนภายใน2ปี กลุ่มบุคคลมีวงเงินให้กู้ไม่เกิน 300,000 บาทนะครับ ระยะเวลาชำระคืนภายในระยะเวลา5ปีนะครับ ทีนี้ก็ กู้ยืมเงินกองทุนนะครับผู้รับงานไปทำที่บ้านนะครับ ได้ที่ไหนนะครับผู้ที่สนใจยืมเงินทุนนะครับสามารถตรวจสอบคุณสมบัติและยื่นคำขอเงินกู้ได้ที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 หรือสำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดนะครับภายใน 31 สิงหาคม พ.ศ. 2565 นะครับและทำสัญญากู้ยืมให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2565 นี้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร 1506 กด 2 กรมจัดหางานหรือสายด่วนกรมจัดหางานโทร 1694 เบอร์โทรขึ้นบนหน้าจอไว้ให้แล้วนะครับ ก็ลองโทรสอบถามกันดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อจะได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่นะครับให้ข้อมูลที่ กระชับขึ้นนะครับให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็คือ คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมโทรติดต่อด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะครับ